Is your name is
อันนี้คู่เพิ่น คนหนึ่ง
Yes. เด้อ ผู้ใส่ความมา ความบัดนี้เด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี
แต่เมียผัวบ่เห็น
ขอยืนยาวมั่น ความจีเป็นขนาดว่าความพยาธิหายมีเว้นห่างไกล โพยภัยหายอันตรายอย่าได้มาเบียดเด้อ อย่าได้พบเบียดค่อยอารมณ์สูงเหงา ท่านเจ้าตื่นถึงเช้าสดชื่นใสแสง ถึงยามแลงให้สดใสหุ่งแดงแสงไฟฟ้า โรคาไข้หวัดไอเว้นห่างเด้อ อายุ วรรณะ สุขะ พละ อยู่ดีมีแฮง
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ พบพ้อกันเก่าคือเดิมพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ มื้อนี้ก็สิพาไปผูกแขนพู้นแหละ ทางเฮือนสาวลาวบ่าวเยอรมันพู้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็มาได้หลายมื้อแล้ว เพิ่นมาหาไปผูกแขนเนาะ ในมื้อนี้ก็ในเฮือนเพิ่นก็มีเจ้เพิ่นมาพร้อม เจ้เพิ่นเป็นคนไทย เพิ่นก็ใจดีหลายๆ ได้ยินเขาเจ้าประกาศเมื่อวานเนี่ย เพิ่นซื้อกระปุ้นมาเฮ็ดโรงทาน ผัดมักกะโรนีบ่ เขาเอิ้นผัดหยังเนาะ มาเฮ็ดโรงทานให้เด็กๆ ให้ผู้เฒ่าชาวบ้านหัวยางเขาได้กินเนาะ กะนานแล้วได้พี่น้องที่จะมีโรงทานแบบนี้เนาะ คันเพิ่นบ่มาก็คือสิบ่มีโรงทานให้เด็กๆ กินดอกในหมู่บ้านเฮามื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งทางงานเนาะ เพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นก็ใจดีหลายแหละเนาะ เลี้ยงโรงทานเด็กๆ เดี๋ยวไปเบิ่งเด็กๆ เพิ่น น้องๆ นักเรียนก่อน เพิ่นสิลงเรียน เพิ่นก็สิมาหากินกระปุ้นกระปาด ของอยู่ของกิน เป็นน้ำเป็นหยังแหละเนาะ เห็นเพิ่นประกาศเมื่อวานนี้ เพิ่นไปเฮ็ดบุญพร้อม เฮ็ดบุญผูกแขน เลี้ยงข้าวพระ แล้วก็ผูกแขนเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มาได้หลายมื้อแล้วเนาะ แล้วก็มีไอ้หมู่คู่มานำแหละ หมู่คู่ก็เป็นคนในบ้านหัวยางนี่แหละ ก็มีแฟนเป็นคนต่างประเทศคือกันเนาะ แต่ได้ยินข่าวว่าผัวเพิ่นบ่ได้มานำมื้อนี้ อันคนที่ข้อยจะไปผูกแขนนี่กะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง ภายในงานเพิ่นเนาะ ว่าเป็นแนวใดเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลย ตอนนี้เราก็สิย่างลงไปพี่น้อง ทางพุ้น ทางเฮือนเพิ่นผูกแขนพุ้นล่ะ สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หน้าจึกอยู่ บักด้ามึงก็จื้อเนาะ โด่งปุดจิตเลย พี่ มาฮอดพี่ได้จังได้เกิบนี่ พี่ ข้างนี่ก็ได้ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดีมื้อนี้นะ แดดแต่เช้าเลย ผู้เฮือนพุ่นพี่น้อง หว่างทางสามแยกพู้นแหละ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังอันน่ะ ถวายพระเข้าพระอยู่ เพิ่นขับรถส่วนตัวมาเนาะ จังหวัดตราด
สัมพุทธัสสะ อัสสวาท ปัสสวาท ยิสสวาท กินน้ำไฟลม สุทิน
ถวายพาเข่าก่อนเนาะพี่น้อง จั่งผูกแขน
อาสาขยาวหัง สังขตังโหตุ ทุติยัมปิ สุทินนัง วัตเม ทานัง อาสาขยาวหัง อสังขตังโหตุ ตติยัมปิ สุทินนัง วัตเม ทานัง ทานังเม
ในขณะที่รอเพิ่นถวายพาข้าวเรียบร้อยเนาะพี่น้อง รอผูกแขนเพิ่นเนาะ ก็พามาเบิ่งไก่งวง โอ้ ใหญ่แท้ๆ หน้าตาเป็นตาย้าน ย้วยโยดลงมา แต่ราคาแพงเด้นี่ แล้วก็เลี้ยงยากพร้อม เพราะมันต้องอยู่ในมุ้งเนาะ โตละเป็นพัน 1,000 บาท อันนี้ก็เป็นข้าวปุ้นข้าวปาดนะพี่น้อง ข้าวปุ้นเนาะ หรือว่าขนมจีน เพิ่นจะมาเลี้ยงเด็กๆ นั่นแหละ เลี้ยงเด็กเลี้ยงผู้เฒ่านั่นแหละ ห้าถุงใหญ่ บ่ฮู้จักหมื่น หรือว่าจักโลเนาะ 100 กว่าโลพู้นบ่จัก ตอนนี้ก็สิได้เวลาผูกแขนแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ มีเขยฝรั่งสองคนพุ้น คุ้มใต้แล้วก็คุ้มเหนือ เพิ่นมาพร้อมกัน น่าจะหมู่กัน
เฮ็ดได้ยังว่าไปก่อนมัน เขาว่าไปตัดใหม่
มันตัว เอาลงเลย โทรบอกเขาแล้วว่า
จับ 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 จับกัน
ไม้อันนั้นมันบ่ได้ดีเด้อ ไม้อันนั้นคือบอก
มือ 50 กินเอง
ผู้เบิ่งซ้ายขวัญมา ผู้ขวาขวัญหนี ความเจ็บบ่ให้ ความไข้บ่ให้มี เพิ่นทางเจ็บเจ้าคางได้ เพิ่นทางไข้เจ้าคางมั่งคางมี ให้เจ้าร่ำเจ้ารวย รวยยังรวย อายุ อายุมั่น อายุยาว มั่น ความดีเป็นขนาดว่า ให้หนีเว้นห่างไกลโพยภัยฮ้ายอันตราย อย่าได้มามีไผเสียเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง
จับกันเด้อ
สุขะพละ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก
เอาใส่ให้เนี่ย เอาเงินใส่หั่นเนาะ แล้วจั่งเอาผ้าผูกแขนผูก
ข้างนอกบ่มีเนาะ เอาผ้าขาว เอาขาวไปแน่
คือได้มา เอ้า พ่อยามแม่ก็ดี ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีนะ
เอ้า ติบข้าว
อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก โหตุ สัพพะ ทุกขะ ໂລຄາພະຍາເວລາໂສກາສັບ
ເອົາເງິນໃສ່ຫັ້ນກໍໄດ້ ຄັນບໍ່ໃສ່ໃນຜ້າຜູກແຂນ.
ໃສ່ໃນຂັນ.
ຂັນກໍໄດ້.
ທານັງ ລາພັງ ສຸຂີ ພະຍັງ ສຸຂັງ
ທຳຫົວ
ມາ ພໍດີບໍ່? ມາ ສີ່
ສີ່ຄົນບໍ່? ຈັກຄົນແມ່ເຖົ້າ?
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ບໍ່ແມ່ນແລ້ວ.
ກ້ວຍບໍ່ມີແລ້ວ ມາພົບພໍ້ພໍ່ໜ້າພໍ່ຕາຍາດພີ່ນ້ອງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ຄວາມເຈັບກໍບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ກໍມີ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ອ້າວ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ.
ຜູກມັນ
ໃຜແດ່ມາ
ຜູກມັນຄູ່ເດີ ຜູກຄົນເດີ.
ເອົ້າ ອັນນີ້ກໍມາແຕ່ພຸ້ນ ລູກຫຼານນຳກັນເລີຍ ອ້າວ ຢູ່ນຳກັນເລີຍ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ໄປຫາມາສູ່ມາແລ້ວ ຢາມພີ່ຢາມນ້ອງ ຢາມພີ່ຢາມລຸງຢາມປ້າ ຢາມອາ ຢູ່ດີມີແຮງ ໄປຢູ່ໃສກໍດີ ຢູ່ເມືອງໄທກໍດີ ໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພ ກັບບ້ານຍັງເຮືອນກໍດີ ຢູ່ຫາເງິນກໍໃຫ້ໄດ້ເງິນ ຄິດໄດ້ໃຫ້ໄດ້ອັນນັ້ນເດີ ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ອາຍຸ ມີລູກມີຜົວກໍໃຫ້ລູກຜົວຢູ່ນຳກັນໝັ້ນຍືນ ຈົນຕົ້ນເຖົ້າ ຫາເງິນຫາຄຳໃຫ້ໄດ້ ຫາເບິ່ງແຍງລູກປ້າ
ເວົ້າຢ່າງນີ້ເລີຍ
ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນເອົາ.
ເມຍລາວເດີພີ່ນ້ອງ ເມຍລາວນີ້ ຜົວລາວ ພຸ້ນນະ ຜົວລາວຈັກຢູ່ແຈໃດ ຜົວລາວ
ຜົວລາວຢູ່ໃສ?
ມິສເຕີ
<laughs>
What is your name, mister?
ອັນນີ້ຄູ່ເພິ່ນ ຄົນໜຶ່ງ.
Yes. ເດີ ຜູ້ໃຊ້ຂວັນມາ ຜູ້ຄວາມຂວັນຢູ່ເດີ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ
ແຕ່ເມຍຜົວບໍ່ເຫັນ
ຂໍຍືນຍາວໝັ້ນ ຄວາມຄິດເປັນຂະໜາດວ່າຄວາມພະຍາດຮ້າຍມີເວັນຫ່າງໄກ ໂພຍໄພຮ້າຍອັນຕະລາຍຢ່າໄດ້ມາບຽດເດີ ຢ່າໄດ້ພົບປຽດຂ້ອຍອາລົມສູງເຫງົາ ທ່ານເຈົ້າຕື່ນຫຸງເຊົ້າ ສົດຊື່ນໃສແສງ ເຖິງຍາມແລງໃຫ້ເຊາະໃສ ຮຸ່ງແດງແສງໄຟຟ້າ ໂລຄາໄຂ້ຫວັດໄອເວັນຫ່າງເດີ ອາຍຸ ວັນນະ ສຸຂະ ພະລະ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຜູກນີ້ແມ່ນີ້ ເຈເລີ
ຮະ?
ຜູກແມ່ແມ່
ຜູກແລ້ວ.
ເອົາມາ ເຂົ້າມາຜູກອີກເດີ ມາ ມາ ເຂົ້າມາຜູກ ມາ ເຂົ້າມາຜູກເອົາເລີຍ ລູກຫຼານເພິ່ນ
ຜູກແຂນໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ
ລູກຫຼານ ຮະ ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ອ່ະ.
ເບິ່ງກ່ອນ Thank you, mister. ມາ ມາຊິ ມາ ມາ ຜູ້ໃຊ້ຂວັນມາ ຜູ້ຂວາຂວັນຢູ່ ກິນຢູ່ນຳຫຼານ ລູກຫຼານກໍໄດ້ ລູກຫຼານເຂີຍຝຣັ່ງ ລູກເຂີຍຝຣັ່ງກໍໄດ້ ເອົ້າ ຢູ່ດີມີແຮງ ຫາເງິນຫາຄຳກໍໄດ້ ມີລູກເຈ້ກໍມີອີກເນາະ ເປັນເພື່ອນເປັນອັນນັ້ນ ມາຢູ່ຂອນແກ່ນ ເຈ້ ໂອ້ຍ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ.
ແລ້ວລະບໍ່?
ຕອນນີ້ເຮົາກໍຜູກແຂນເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈັກຄູ່ໃຜເປັນຄູ່ໃຜເດີມື້ນີ້ ຕອນຂຶ້ນກັບຕອນລົງ.
ໃສ່ຫຍັງຖົງມື ແຕ່ເກີດມາກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ຖົງມື.
ຢ່າຄູ່ມາໃສ່ຖົງມືນະ.
ໃສ່ຖົງມື.
ຕອນນີ້ກຳລັງອັນ ຈັບຜັກ ຈັບຜັກໃສ່ອັນນີ້ ຈັບຜັກ ຜັດກະລະນີ ເຂົ້າປຸ້ນ ນ້ຳຢາກະທິ ນ້ຳຢາປ່າ ປ້າດ
ຄົນເຖົ້າກໍແຮງໃສ່ເອງເລີຍ.
ມາເລີຍ. ບໍ່ໃຫ້ເຂົາຕໍ່ຄິວບໍ່ເດັກນ້ອຍ? ເອົາຂຶ້ນເທິງ ເອົາຂຶ້ນເທິງກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງເດັກໆຕໍ່ຄິວເດີ ເພິ່ນວ່າ. ຈັກແມ່ນບໍ່ແມ່ນນະ.
ອັນໂຕນີ້ບໍ່ໃສ່ນະ.
ຈັກແນ່ ຈັບໃຫຍ່ບໍ່? ໂພນ ຖາມເຈ້ພຸ້ນ.
ຊອງມັນບໍ່ເບິດ.
ຄັນບໍ່ເບິດໃຫ້ເຂົາມາເອົາໃໝ່ເນາະ.
ຄັນບໍ່ອີ່ມແລ້ວມາເອົາໃໝ່.
ໂຟມເດີ ແລ້ວກໍມາເອົາໃໝ່.
ກ່ອງໂຟມຖິ້ມແລ້ວບໍ່ມີແນວໃສ່ແລ້ວນີ້ໄໝ? ຈັບເຄິ່ງກໍໄດ້. ບ່ວງຊ້ອນພລາສຕິກຢູ່ໃສເດ້ເນາະ. ຕອນນີ້ເດັກໆກຳລັງລໍກິນເຂົ້າປຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍກຳລັງຕັກໃສ່ເຫຍື່ອນີ້ແຫຼະ ໃສ່ກະໂຕກກະເຕກ.
ໃບໜຶ່ງພໍລະຍໍຄື
ຈັບນີ້ກໍບໍ່ໄຫວເດ້ເນາະ ຈັບຂຶ້ນທີລະສອງຖ້ວຍກໍບໍ່ໄຫວເດ້ ເອົາຂຶ້ນທີລະຫຼາຍໆໂລດ. ເອົາຂຶ້ນໄປໃຫ້ຜູ້ເຖົ້າທາງເທິງກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງເອົາໃຫ້ເດັກໆເພິ່ນເນາະ. ເພິ່ນກໍເຮັດບຸນເນາະ ເພິ່ນເຮັດບຸນ ເຮັດບຸນກັບໃຜ ເຮັດບຸນກັບເດັກໆ ເຮັດບຸນກັບຜູ້ເຖົ້າ. ຕອນນີ້ກໍຢາຍເຂົ້າປຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ກະໂລນີກັບເຂົ້າປຸ້ນ ແລ້ວກໍຊິມີນ້ຳເນາະ. ຄືຊິອີ່ມກັນຢູ່ດອກ.
ວ່າແມ່ກະເບືອ ເຕ້ຍວ່າແມ່ກະເບືອ ແມ່ກະເບືອຫວານຍັງບໍ່ເອົາ.
ຖ້ວຍແຕກກາງມືເລີຍບໍ່? ແມ່ປຸ້ງກໍກິນ. ປ່ຽນກັນຢູ່ເນາະ ຈອງນີ້ກໍໄດ້ ຈອງຕັກນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນນີ້.
ໂອ້ຍ ຖ້ວຍນະ ທຸກຢ່າງ
ຖ້ວຍ ຖ້ວຍກໍບໍ່ມີ.
ຖ້ວຍຕັກຫັ້ນ
ຖ້ວຍອັນນີ້ຍາມມັນແຕກໃສ່ມື.
ຄືບໍ່ເອົາ ເອົານີ້ກໍຕັກ.
ถ้วยเดียวนี่ก็จุกพอแห้งแล้วนะ เต็มเลย <laughs> เอ้า มันก็ยากอยู่เด้ เวลาปล่อยลงไปเนาะ เจ้าถิ่มใส่ผักโลดเลย เออ ถิ่มใส่ผักโลดค่อยว่า
น้ำยาปลาหรือกะทิ น้ำยาปลา
เจ้าภาพเพิ่นเนาะ
จับเดียวเด้ โอเค ผักหลาย
เจ้าภาพเพิ่นสองคนเนาะพี่น้อง
ขอบคุณ กระเทิงมาสองถ้วย
เอาบ่ หั่นบ่วง บ่วงทางนั้นเด้อหำ พู้น พู้นบ่วงทางนั้น โอ้ มือบัง
กะทิ กะทิ ทำอิ่มแล้วมาเอาไหมวะ
ตอนนี้กำลังสลวนกับการกินข้าวปุ้นอยู่เนาะ เจ้าภาพเพิ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวปุ้นกันนะ แซ่บบ่ แซ่บอยู่ กินก่อนเฮาก็ได้ ตักมาให้แหน่ ให้เราตักอันน้ำเปล่าน้ำกะทิผสมมาให้แหน่ เอาลูกชิ้นใส่ให้แหน่ <laughs> มันพิเศษ เอามา วันนี้พอ พอ พอ กินก่อน ฟ้า มาลองชิมมือ มาครัว ใจบุญใจกุศลเนาะ เพิ่นก็ได้ กินก่อน ข้อยก็หนีเลยจังหันก็ได้ กินมากินก่อน หิว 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 เดี๋ยวเพิ่นก็จะแจกน้ำอีกเนาะ ดีกินแล้วบ่ถิ่มถ้วย เอาดิ มันหลายอยู่เนาะพี่น้อง แซ่บ แซ่บ น้ำยาป่าของหมักเลย ຜູ້ທາງໜ້າແຈກນ້ຳແລ້ວ. ມັກກະໂຣນີກໍມີເນາະ.
ພໍດີໄປຊິມມັກກະໂຣນີນຳ.
ຜັກຫຼາຍອັນນີ້ ຜັກຫຼາຍແທ້ບັດນີ້. ຂໍອະນຸຍາດກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບັດນີ້ກໍຈະໄປແຈກ
ໄປເອົານ້ຳອັດລົມມາກິນກ່ອນ. <laughs> ກິນກະພຸ້ນແລ້ວກິນນ້ຳ ກິນກະພຸ້ນແລ້ວກໍກິນນ້ຳຢູ່.
ບໍ່ໃຫ້ບໍ່ ບໍ່ໃຫ້ໄດ້
ກິນລູກຊີ້ນກ່ອນ.
ກິນແລ້ວບໍ່?
ແຊບ ແຊບ. ຢາບ້າ ຢາຍັງກິນຢູ່ ແຊບຢູ່. ພໍດີຍັງກິນຢາກະທິ ຄັນຊິບໍ່ອີ່ມ <laughs> ມັນວ່າໂຫດເລີຍ. ຄຶກຄື້ນຂະໜາດ. ໄປເອົານ້ຳກ່ອນ. ອີ່ມກັນທົ່ວໜ້າ ເດັກໆກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງ. ຍາມມີງານບຸນງານຫຍັງຂ້ອຍກໍຢາກ ຄັນມີງົບມີຫຍັງຂ້ອຍກໍຢາກເຮັດຢູ່ໂຮງທານແບບຊີ້ນະເນາະ. ແບບເຫັນເດັກນ້ອຍກິນແລ້ວມີຄວາມສຸກຫັ້ນນະ ເຫັນຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ເຖົ້າກິນແລ້ວມີຄວາມສຸກ. ແຊບບໍ່?
ປ້າມັນກິນເບິດເລີຍດອກກ້ວຍ.
ເດັກໆກິນພີ່ນ້ອງ ດຽວຂ້ອຍຈັ່ງຊິກິນ ຖືຢູ່ຂອງຂ້ອຍກໍໄດ້.
ເດັກນ້ອຍມາກິນເຂົ້າປຸ້ນ.
ໂອ້ໂຫ ຜູ້ນັ່ງກິນກຳຢູ່ທາງພຸ້ນກໍໄດ້ ກິນແລ້ວກໍລົງຮຽນເດັກໆກໍໄດ້. ປ້າ ບ່າວກີ້ ແຊບຫຼາຍເນາະກີ້. ເອີ ໂຕ ເກັ່ງອີ່ຫຼີອັນນີ້ ກິນເຜັດກໍໄດ້ນີ້ ເກັ່ງກວ່າພອຍໄຊແລ້ວອັນນີ້ນະ. ພອຍໄຊກິນບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ. ບ່າວກີ້ເກັ່ງອີ່ຫຼີ ກິນເຂົ້າປຸ້ນເຜັດໆ. ນ້ຳ ແຈກນ້ຳໝ່ອງນີ້. ລົງມາລະຫາຄູ່ບໍ່ເຈີບໍ່? ມາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ດຽວ ຖືກັນ. ແຟນລາວໄປໃສລະເຮີ້ຍ? ແຟນລາວໃສ?
ເອົ້າ ອີ່ຫຼີຕິ?
ເອີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຜັກໂປະໜ້າ. ແຟນລາວບໍ່ໄດ້ມາເນາະ ລະມາແຕ່ລາວກັບເຈ້ເລີຍເນາະ. ເອົາໄດ້ໄໝເຮີ້ຍ ຂອງໂຕແລ້ວຄ່ະ. ໂອ້ ຢຽບຮອດໝາບັດນີ້. ໂອ້
ບໍ່ແລ້ວເຮົາຊິກິນ ກໍເລີຍນ້ຳຢາຕົວນັ້ນ.
ເດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນັ້ນຢືນຊີ້ມືນະ ແຟນຂອງຜູ້ນີ້ເນາະ ແຕ່ແຟນຂອງທີ່ລາວມາ ລາວບໍ່ໄດ້ມາງວດນີ້. ຮຽບຮ້ອຍ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍແຈກຂອງສຳເລັດເສັດສິ້ນເລີຍ. ເອົາເລີຍນະ. ເຫຼືອແຈກແລ້ວເພິ່ນກໍແບ່ງກັນມາກິນເຮືອນເນາະ. ເພາະວ່າຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາບໍ່ຫຼາຍເນາະ ເພາະຢ້ານແບບບໍ່ໄດ້. ນ້ຳນີ້ບໍ່ປານໃດເລີຍເນາະເຮີ້ຍ <laughs> ຢ້ານມັນຮົ່ວ. ໂຕກໍອັນນັ້ນເດ້ ໂຕກໍໃສ່ໂຟມແລ້ວກໍຕັ້ງໃສ່. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ພາເບິ່ງພາຊົມເພິ່ນເຮັດບຸນເຮັດສິນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກໍເຮັດບຸນເຮັດສິນອີ່ຫຼີເນາະ ແຈກທັງຄົນລ້ຽງທັງພະເນາະ. ແຕ່ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີ ກໍຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນເຈົ້າພາບເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ເພິ່ນລ້ຽງເດັກໆ ລ້ຽງຜູ້ໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ເຮົາແດ່ເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ໃສ່ສອງຖ້ວຍໂລດ.